10 โมงเช้ามาฟังมาฟัง ฉันเล่าเรื่องราว10 โมงเช้ามาดูมาดู รับรู้เรื่องข่าว ไม่ว่าเช้า ไม่ว่าสาย ไม่ว่าค่ำหรือบ่าย ครบทุกรสทุกเรื่องทีเดียว ไม่ว่าคุณจะเป็นใครยินดีจะพูดคุยกัน ได้คุยข่าว10 โมง ได้คุยข่าว10 โมง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับได้เวลาคุยข่าว 10 โมงนะครับ วันนี้อยู่กับดีเจเอกและผมพานุพงศ์ครับ
ครับ
วันศุกร์ที่ 17 มิถุนายนครับ
ขอบพระคุณครับคุณเป้ครับ
ครับ
เอาละครับเริ่มต้นเล่าเรื่องวันนี้
ครับผม
ไปดูเรื่องราวที่น่าสนใจจากทั่วโลกกันเลยนะครับเริ่มต้นกันนะครับที่สหรัฐอเมริกาครับข่าวแรกของเราวันนี้โดยดร.โจเอล คอนเต้นะครับจากภาควิชาวิศวกรรมโครงสร้างของมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนีย
And on the ground Wednesday. It's green building near Miramar.
ในนครซานดิเอโก และทีมงานครับกำลังจะทดสอบเครื่อง
It's built on an earthquake simulator.
จำลองแผ่นดินไหว
A real earthquake. Want the building to fall.
แบบใหม่ครับ ซึ่งเป็นการทดสอบที่น่าตื่น เต้นอย่างมากเพราะว่าตัวอย่างนั้นเป็นตึกสีเขียวสูง
That's nothing to these guys.
6 ชั้น
They're using 40 cameras and 250 sensors.
นับ เป็นการสร้างฐานสั่นสะเทือนกลางแจ้งที่ใหญ่ที่สุดในโลก
Never been tested like this before.
จำลอง แผ่นดินไหวขนาด
It will save a lot of life.
6.7 ริกเตอร์ครับเพื่อจับตาดูโครงสร้างเหล็ก ภายใน
That will hopefully do no damage to new buildings in the future.
ซึ่งการทดสอบนี้ จะช่วยชีวิตผู้คนได้เป็น จำนวนมากจากเหตุแผ่นดินไหวในอนาคตครับ
Little 10 News.
มาต่อกันที่เรื่องราวของงานศิลปะครับ
ครับ
เฟเดริโก อูริเบ้นะครับศิลปินชาวโคลัมเบียที่สร้างสรรค์ผลงานศิลปะที่ไม่เหมือนใครเพราะเขาได้ปลอกกระสุนมาบรรจงสร้างเป็นภาพขนาดเท่าของจริง นี่อันนี้คือปลอกกระสุนหมดเลย นะครับอูริเบ้นะครับเกิดแล้วก็เติบโตที่กรุงโบโกตาประเทศโคลัมเบียซึ่งเป็นประเทศที่มีความขัดแย้งกันระหว่างกลุ่มกบฏและรัฐบาลจนทำให้ประชาชนกว่า 6 ล้านคนนะครับต้องหลบหนีออกจากบ้านเรือนแล้วก็มีประชาชน 200,000 คนครับต้องเสียชีวิตโอ้โหสวยงามมาก
เขาก็เลยไปได้วัตถุดิบมาเยอะใช่ไหมฮะปลอกกระสุน
นั่นน่ะดิเพราะมีความขัดแย้งกันเยอะ
เอามาทำเป็นศิลปะ นะ
ใช่
ใครที่กำลังมองหางานอยู่ครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
แนะนำให้ไปที่กรมการจัดหางานนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีการนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยให้การหางานสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับล่าสุดเพิ่งมีการเปิดแถลงข่าวไปนะครับ
เป็นวิธีการทำงานของ
การเปิดให้บริการขึ้นทะเบียนแล้วก็รายงานตัวผู้ประกันตนกรณีว่างงานผ่านทางระบบอินเทอร์เน็ต
กรมการจัดการว่างงานโดยสมัครใจเนี่ยมีเยอะมาก นะครับวันวันอินเทอร์เน็ตได้
เพียงแค่เข้าไปที่เว็บไซต์ของกรมการจัดหางาน
ที่ผ่านมามีใช้ อยู่ถึงเนี่ยมีด้วยกัน
www.doe.go.th นะครับแล้วก็สิ่งที่ต้องใช้ก็คือหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนในการล็อกอินเข้าสู่ระบบแล้วก็ลดขั้นตอนและค่าใช้จ่ายในการมาใช้บริการของกรมการจัดหางานนะครับจากเดิมผู้ประกันตนจะต้องไปขึ้นทะเบียนแล้วก็รายงานตัวที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดหรือว่าสำนักงานจัดหางานกรุงเทพเขตพื้นที่อย่างน้อย 7 ครั้ง ปรับปรุงเป็นการดำเนินการผ่านระบบอินเทอร์เน็ตแทนนะครับโดยสามารถรายงานตัวผู้ประกันตนกรณีว่างงานผ่านทางอินเทอร์เน็ตได้อีกด้วยไปฟังท่านอธิบดีพูดถึงเรื่องนี้กันครับ
ครับ
เพื่อท่านเข้าไปใน www.doe.go.th ท่านคลิกเข้าไปนะครับในเรื่องของการขึ้นทะเบียนว่างงาน ไปกรอกการลงทะเบียนอยู่ 3-4 ขั้นตอน ท่านก็สามารถที่จะรับเอกสารเป็นใบนะครับที่จะรับรองว่าท่านขึ้นทะเบียนการว่างงานแล้ว ค่าใช้จ่ายที่ต้องเดินทางไปค่าเสียเวลาต่างๆ นั้นก็จะไม่เกิดขึ้น
อันนี้จะเป็นกรณีที่คนว่างงานนั้นจะได้ค่าชดเชยนะครับแล้วก็สามารถยื่นเรื่องผ่านทางระบบอินเทอร์เน็ตได้นะครับผู้ประกันตนกรณีว่างงานสามารถใช้บริการได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ
อืม ครับ
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกรมการจัดหางาน 1694 ครับ
ครับเอาละครับข่าวต่อไปนะครับจะพาทุกท่านนะครับไป ชมประเพณีที่เก่าแก่ของทางภาคเหนือกันนะครับ
ครับ
ซึ่งทางททท.จังหวัดตากครับจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ทีเดียวครับจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างไปติดตามกันเลยนะครับ สำหรับประเพณีก็ใกล้เข้ามาแล้วนะครับเป็นประเพณีขึ้นธาตุเดือน9เหนือซึ่งเป็นประเพณีที่สืบทอดต่อกันมาแต่โบราณเพื่อเป็นการสักการะองค์พระบรมธาตุและบวงสรวงขอพรเทวดาในเริ่มฤดูทำนาครับ ประเพณีดังกล่าวจะกระทำในวันขึ้น 14 และ 15 ค่ำเดือน 9 เหนือในแต่ละปีจะอยู่ระหว่างเดือนพฤษภาคมมิถุนายนของทุกๆปี ในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 9 ผู้คนที่ศรัทธาในองค์พระบรมสารีริกธาตุจะจัดเตรียมเครื่องคาวหวานธูปเทียนดอกไม้ตกแต่งประดับประดาสวยงามเมื่อเสร็จพิธีบูชาเสร็จสิ้นนะครับก็จะมีการจุดบั้งไฟเพื่อบูชาองค์พระธาตุ และก็เทพยดากำหนดการในปีนี้นะครับจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 18-19 มิถุนายน 2559 ณ วัดพระบรมธาตุอำเภอบ้านตากจังหวัดตากโดยกำหนดการในงานมีดังต่อไปนี้ครับวันเสาร์ที่ 18 มิถุนายน 2559 นะครับ จะมีการประกวดขบวนแห่เคลื่อนไปตามสะพานบุญสู่องค์พระธาตุขบวนแห่ปัจจัยไทยทานขบวนแห่ต้นเงินขบวนแห่ต้นพระป่าขบวนตุงชัยนะครับขบวนแห่ธาตุห่มองค์พระธาตุนะครับแล้วก็มีพิธีถวายผ้าห่มธาตุส่วนในวันอาทิตย์ที่ 19 ครับผมก็จะมีการตักบาตรพระสงฆ์ร่วมกันในยามเช้าแล้วก็มีการจุดบั้งไฟด้วย
งานนี้นะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตากก็เลยขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนานะครับเดินทางร่วมบุญครั้งยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ซึ่งทางคุณธมนวันเรืองขจรผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตากก็บอกนะฮะว่าประเพณีขึ้นธาตุเดือน
ครับ
9 นี้เป็นประเพณีพื้นถิ่นที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับผู้ที่เกิดปีมะเมียนะเพราะว่าที่วัดพระบรมธาตุแห่งนี้เนี่ยมีลักษณะเป็นเจดีย์ใหญ่สีทองนะครับแล้วก็รายล้อมไปด้วยเจดีย์ย่อยคล้ายกับพระเจดีย์ชเวดากอง
ครับ อื
นี่นะฮะซึ่งบรรจุพระเกศาธาตุแล้วก็พระบรมสารีริกธาตุส่วนพระนลาฏของพระพุทธเจ้าเอาไว้นะครับซึ่งก็เป็นพระธาตุประจำปีเกิดปีมะเมียครับ
ม ครับ ครับ
ซึ่งในปีนี้นะครับก็จะมีขบวนนักปั่นจักรยานมาร่วมพิธีในครั้งนี้ด้วยสอบถามเพิ่มเติมนะครับได้ที่ททท.สำนักงานตากทุกวันเวลานะฮะ 8:30 นจนถึง 4:00 นตอนเย็นนะครับหรือว่าโทรศัพท์
อืม
551 4341-3 นะครับ หรือว่าจะเข้าไปดูที่ www.facebook.com/taktravel ครับ
ครับ มาที่เรื่องต่อไป
ครับ
นะครับน่าสนใจเหมือนกัน
ก็เชิญใช่เชิญชวนไปท่องเที่ยวที่คลองผดุงกรุงเกษมครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็เชิญชวน ในงานนี้นะฮะเก๋ไก๋วิถีไทยเที่ยวตลาดคลองผดุงกรุงเกษม 9 วันต้องห้ามพลาด 16-24 มิถุนายนนี้ครับ กับกิจกรรมก็คือ Dino Sale ลดสุดปังเที่ยวสุดฟิน
ครับ
ชมชิมช็อปกับแพ็กเกจท่องเที่ยวราคาพิเศษนะครับ อย่างเช่น ตั๋วเครื่องบินแพ็กเกจที่พักบัตรเข้าสวนสนุกแพ็กเกจทัวร์เมืองไทย แล้วก็ยังมีอาหารเลิศรสนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตลาดบกตลาดน้ำอีกมากมาย ยกตัวอย่าง น้ำตาลสดปลาทู ต้มเค็มผัดไทยหอยทอด
โอ้
ข้าวห่อใบบัว
โอ้
นะแล้วก็พิเศษสุดสำหรับผู้เข้าร่วมงานที่ซื้อสินค้า 500 บาทขึ้นไป ก็ได้รับสิทธิ์จับไข่ไดโนเสาร์
ครับ อืม
ลุ้นรับรางวัลทันทีนะฮะตั๋วเครื่องบินแพ็กเกจที่พัก แล้วก็ของที่ระลึกจากททท และในวันพรุ่งนี้ครับ เวลาบ่ายโมงจนถึงบ่าย2นะครับ ก็จะมีมินิทอล์กโชว์นะโดยอาจารย์คฑาชินบัญชรด้วยไหว้พระถวายเทียนหน้าฝนเป็นสิริมงคลต่อชีวิตนะครับแล้วก็ถ้าไปในช่วงเวลานี้เนี่ยรับวัตถุมงคลปีวอกหนุมานอุ้มดวง
ครับ
หลวงพ่อคง วัดบางกระพร้อมนี่นะฮะแล้วก็มีเคล็ดลับการถวายเทียนให้เกิดสิริมงคล
ครับ
โดยเฉพาะคนที่ไม่มีคู่นี่คุณเอกต้องเคลียร์คิวเลยนะฮะ
นี่ ต้องไปเลยนะ
ถวายเทียนอย่างไรจะได้พบเนื้อคู่ทันใจ
โอเคเอาแบบทันใจเลยนะ
ทันใจเลย
<laughs> เอาละครับช่วงต่อไปนะครับไปติดตามการวิเคราะห์แล้วก็รายงานผลฟุตบอลกันครับในช่วงนี้นะครับยูโรเค้กอัปเดตฟุตบอลยุโรป 2016 ครับ
สนับสนุนโดยยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา
สวัสดีครับ กลับมาพบกับเราสองคนอีกครั้งนะครับ ในช่วงของ Euro Cake Update ฟุตบอลแห่งชาติยุโรป 2016 นะฮะ ผ่านพ้นไปแล้วนะครับ เมื่อคืนนี้นะฮะ ต้องบอกว่ามีหลาย ๆ คู่นะครับที่เป็นไปตามความคาดหมาย แล้วก็มีหลาย ๆ คู่ที่พลิกล็อกกันพอสมควรนะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้ชาวไทยนะครับกำลังอยู่ในบรรยากาศของการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปเข้าสู่วันที่ 7 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ข่าวว่าพี่วันกล้าเมื่อคืนนี้ไม่ได้หลับไม่ได้นอน มีทีเด็ดแล้วก็เข้าด้วย นะฮะ
ก็รอการแจ้งเกิดอยู่ เพราะว่าเมื่อวานนี้ลงทุนนะครับ
ครับผม
ไม่ขึ้นขบวนรถไฟสายออโตบาน
อ่าครับผม
นะครับก็ให้สวนกระแส
อ่า
เยอรมันเสมอครับ มีแต่คนแช่งด่าผมนะครับเวลาส่ง
<laughs>
ไปยังไลน์กลุ่มเพื่อนๆนี่เขาบอกว่าโอ้โหคุณนี่มั่นใจมากเลยนะครับ
ครับผม ครับ
ปรากฏว่าโอ้โหผมรอลุ้น
อ่าฮะ
ตื่นเช้ามาว่าจะใช่ไหม
อ่าตกลงก็
ก็ปรากฏว่าเสมอจริงๆนะครับ
อ่ะเดี๋ยวไปกันที่ผลการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปเมื่อคืนนี้นะครับ คู่แรกนะครับ อังกฤษ สามารถเอาชนะเวลส์ไปได้2-1นะครับเกมนี้ต้องบอกว่าแกเรตเบลนะฮะยิงให้เวลส์ขึ้นนำไปก่อนในนาทีที่ 42 แต่ว่าอังกฤษนะฮะมีทีเด็ดเปลี่ยนวาร์ดี้ลงมา แล้วก็ยิงตีเสมอในนาทีที่ 56 แล้วก็เป็นดานิเอลสโตริดนะฮะมายิงในทดเวลาบาดเจ็บชนะไป2-1นะครับเป็นคู่แรกนะครับ ส่วนคู่ที่2นะครับเป็นการพบกันระหว่างยูเครนกับไอร์แลนด์เหนือนะครับ คู่นี้ต้องบอกว่ายูเครนนั้นไม่สามารถที่จะเอาชนะไอร์แลนด์เหนือไปได้นะครับ เพราะโดนทีเด็ดไอร์แลนด์เหนือเข้าไป ชนะไป2-0ซึ่งต้องบอกว่าเป็นเกมแรกของไอร์แลนด์เหนือด้วยนะครับในการ เป็นผู้ชนะในฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปนะครับแล้วก็คู่ดึกนะฮะเยอรมันพบกับโปแลนด์นะครับคู่นี้หลายคนตั้งตารอ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่สามารถทำประตูได้นะครับ เสมอกันไป0-0ตรงตามที่คุณวันกล้าได้บอกไว้นะฮะ
อือหือ
แหมเป็นไงฮะ
ครับขอบคุณที่ช่วยโม้ครับ
ครับผมนะฮะแล้วก็
<laughs> แต่ว่าผิดหวังนะเพราะว่าตั้งใจจะดูคู่ดึก แล้วปรากฏว่าพอมันไม่ยิงประตูกันเลยเนี่ยมันก็น่าจะง่วงเหงาหาวนอน
ครับ แต่ว่าต้องบอกก่อนนะครับว่าถึงแม้ว่าจะเสมอกันไป0-0ก็เป็นผลดีทั้งเยอรมันแล้วก็โปแลนด์ซึ่งตอนนี้เยอรมันนำอยู่เป็นจ่าฝูงนะครับลูกได้เสียดีกว่าแต่คะแนนเท่ากันครับ
ก็คือระบบการเข้ารอบของยูโรเนี่ยคิดว่า 4 แต้มน่าจะเข้า
ครับ
อย่างน้อยเนี่ยที่3น่าจะเข้าแน่เพราะเนื่องจากว่าเอาอันดับ
ครับผม
3 ที่ดีที่สุดของแต่ละกลุ่มเนี่ยเข้าด้วย
ครับ
นั้น 4 แต้มใครมี 4 ก่อนเนี่ยยังไงเข้านะครับแต่เยอรมันคงไม่เอาที่
ถือว่า
3 เพราะว่าเดี๋ยวจะหนักในรอบต่อไปนะครับ
ใช่ครับ ได้ครับอ่ะเดี๋ยวเรากันไปที่คืนนี้กันบ้างนะครับสำหรับการแข่งขันคืนนี้มีทั้งหมด3คู่เหมือนเดิมนะครับกลุ่ม E นะครับเริ่มตั้งแต่เวลา 2 ทุ่มนะครับอิตาลีจะพบกับสวีเดนนะฮะแล้วก็คู่ที่2นะครับเช็กจะพบกับโครเอเชียแล้วคู่สุดท้ายนะครับสเปนจะพบกับตุรกีต้องบอกว่าทั้ง3คู่น่าสนใจวันนี้พี่วันกล้ามีทัศนะมาฝากกับคุณผู้ชมด้วยนะครับ
ครับผมก็วันนี้มาเริ่มกันที่คู่2ทุ่มก่อนเลยนะครับอิตาลีพบกับสวีเดนนะครับอิตาลีก็ถือว่าเข้าฟอร์มเร็วนะครับก็เที่ยวนี้
ครับ อืม
ฟอร์มการเล่นของอิตาลีเปิดฉากมาเนี่ยถือว่า
ชนะมาด้วย
เด่นที่สุด
อืม
ในบรรดาทีมเต็งทั้งหลายนะครับแล้วก็อิตาลีนัดนี้ก็คิดว่าจะได้อีก3แต้มเนี่ยก็เข้าแน่นอนก็ตั้งเป้าว่าจะชนะสวีเดนให้ได้ซึ่งสวีเดนนั้นก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมีทีเด็ดตัวเดียวก็คือสลาตันอิบราฮิโมวิชนะครับซึ่ง
ครับ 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 อืม
ก็ทำได้แค่เสมอไอร์แลนด์มา 1-1คิดว่าวันนี้อิตาลีนั้นน่าจะเบียดได้
ครับ
นะครับเพราะว่าสวีเดนยังมีข้อผิดพลาดในการเล่นให้เห็นอยู่แต่ว่าอาจจะหืดหน่อยเพราะว่าทางอิตาลีเองเวลาเป็นต่อเนี่ยก็เล่นจะไม่ค่อยดีแต่ถ้าแบบว่าสูสีสูสีเนี่ย
ครับ อ่า ครับ ได้ครับ
ก็ชนะสบายชนะเบลเยียมสบายเลยนะครับ
ใช่ครับแล้วเช็คกับโครเอเชียครับเป็นไงครับวันนี้
โครเอเชียก็ถือว่าแข็งแกร่งมากนะครับเที่ยวนี้โดยทาง
ครับ
นักเตะของเขาเนี่ยก็ถือว่าดังหลายตัวมาซูคิดนะครับ
อืม อ่า
แล้วก็ ตัวอื่นนะครับมิดฟิลด์ก็ถือว่าเล่นได้ดีนะครับโครเอเชียแข็งแกร่งที่นี้ผมคิดว่าน่าจะเบียดชนะเช็คได้ซึ่งมีโรซิกี้ตัวเดียวที่ถือว่าเป็นแดนกลางที่จะช่วยทีมแต่ตัวอื่นยังไม่เข้าฟอร์มเท่าไหร่
ครับ ครับ
และสุดท้ายนะปิดท้ายสเปนแชมป์เก่านะครับผมว่าสภาพเขานี่คล้ายๆเยอรมัน สเปนนี่คือแม้จะชนะมา 1-0 นัดที่แล้วแต่ว่ามาเที่ยวนี้กองหน้าไม่ค่อยดีนะครับคล้ายๆกับเยอรมันผมดูแล้วทางสเปนนี่
ครับ ครับ
น่าจะ เสมอได้
เสมอฮะ
วันนี้ขออีกทีหนึ่งขอแบบเสมอเลยแจ้งเกิดอีกที
คือคุณวันกล้าคิดว่าสเปนเนี่ยเล่นโดยไม่มีศูนย์หน้าเนี่ยน่าจะเสมอใช่ไหมครับ
ครับผมหน้าไม่ดีเหมือนกับเยอรมันที่ต้องเอามิดฟิลด์มาเล่นหน้านะครับซึ่งสรุปตารางนะครับ
อ๋อ ครับผม ครับ
วันนี้ขออีกสักครั้งครับ
อืม
แจ้งเกิดนะครับทางเซียนทั้ง5ท่านนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นโค้ชธวัชชัยโค้ชวิทยาลากุลเทิดศักดิ์สุรชัย
ครับ
โค้ชง้วนนะครับแล้วก็โชคทวีพรหมรัตน์ซึ่งหลังๆก็ไม่ให้แม่นนะ
ครับ อ่า
ก็ยังให้สเปนชนะแต่ว่าผมคิดว่าน่าจะเสมอนะครับคู่อื่นๆนะครับเช็คพบโครเอเชียนะครับโค้ชธวัชชัยก็ให้โครเอเชียนะครับ
ครับ ครับผม
แล้วก็มีทางโค้ชง้วนสุรชัยนะครับ
ได้ครับ
ให้เสมอ
ได้
นะครับแล้วที่อื่นก็ตามตาราง
และนี่ก็เป็นทัศนะที่เห็นจาก ที่เอามาฝากคุณผู้ชมนะครับเหมือนเดิมนะครับ Euro Cake นะครับมีของรางวัลมาแจกให้กับคุณผู้ชมด้วยนะครับตอบคำถามนะครับวันนี้คำถามง่ายๆเราจะถามว่าทีมชาติเยอรมันได้แชมป์ทั้งหมดกี่ครั้งนะฮะทราบคำตอบนะครับส่งไปที่ Facebook ของเรา วันนี้ขอเป็นที่หน้าเพจนะครับแล้วก็กดไลค์ด้วยเดี๋ยวเราจะมีของรางวัลแจกให้กับคุณผู้ชมนะครับวันนี้เราทั้งสองคนต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในวันจันทร์นะครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ในคุยข่าว10 โมง ในคุยข่าว10 โมง
กลับมาช่วงนี้มีข่าวดีมาแจ้งนะฮะท่านผู้ชมครับใครที่อยากได้ผ้ายันที่ปลุกเสกโดยเจ้าคุณธงชัย เชิญมาร่วมงานนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีการจัดสร้างวัตถุมงคลสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีรุ่นมหาราชมหาลาภ อนุสรณ์กรุงธนบุรี243 ปีสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีพ.ศ. 2311 นะครับรายละเอียดทั้งหมดวันนี้เราพูดคุยกับพลโทอัครทิพโรจน์ประธานกรรมการจัดสร้างวัตถุมงคลสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีครับแล้วก็อาจารย์คฑาชินบัญชรครับสวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เรียนถามท่านก่อนเลยครับ ถึงวัตถุประสงค์แล้วก็ที่มาของการจัดงานในครั้งนี้ครับ
ผมจะรวบรวมคนที่เคย รับราชการหรือว่าอดีตชาติเคยผูกพันกับสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีเนี่ย
ครับ
ผมเองเกิดในค่ายทหารม้าที่สระบุรี
อืม
ก็ได้ยินชื่อเสียงพระองค์ท่านมาตลอดเวลาไปทำงานภาคใต้ทุกคนก็กล่าวพระนามถึง
ครับ
ปีนี้เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะรวบรวมคนพวกนี้มาแสดงความจงรักภักดีแล้วก็บอกคนไทยทั้งประเทศว่าสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีเนี่ยทรงตรากตรำ
ครับ
ทรงเสียสละและทรงกล้าหาญรวบรวมชาติบ้านเมืองของเราให้เป็นปึกแผ่นมาจนทุกวันนี้ตั้งแต่ปี
อืม
2311 ในขณะที่พระองค์ดำรงตำแหน่งอยู่นั้นทรง
นะครับ
รวบรวมและก็สังคายนาพระไตรปิฎกแล้วก็สร้างชาติสร้างแผ่นดินจนมั่นคงมีลูกหลานสืบทอดมาจนทุกวันนี้ครับ
ครับ พวกเรามีทุกวันนี้ได้ก็เพราะพระองค์ท่านด้วยนะครับ
อยากจะให้ประชาชนทั้งประเทศได้รำลึกถึงบุญคุณของพระองค์ท่านแล้วก็ประกาศพระเกียรติคุณให้ก้องไกลไปทั่วโลกครับ
ครับ ครับ
ครับนี่คือพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านนะครับ
อืม ครับ
ครับ
สำหรับรุ่นที่จัดทำในครั้งนี้ก็คือรุ่นมหาราชมหาลาภ
อืม
พระองค์เป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงเสียสละกล้าหาญและทำนุบำรุง ชาติบ้านเมืองทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาได้รับขนานนามเป็นสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
ครับ
ในพระนามของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีนั้นคือพระนามในขณะที่พระองค์ทรงครองราชย์อยู่ในปี 2311 ถึง
ครับ
2325 จนกระทั่งสิ้นพระชนม์แล้วก็ผูกพันกับวัดอินทาราม
อืม
ก็คือพระศพของพระองค์นั้น ได้รับการจัดพิธีที่นั่น
ครับ
และก็เก็บพระอัฐิไว้ที่นั่น
ครับ
เราก็ได้รับความเมตตาจากเจ้าคุณธงชัยให้จัดพิธีนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงและก็นำรายได้ส่วนหนึ่งไป
อืม
บริจาคให้กับโครงการเพชรยอดมงกุฎที่ส่งเสริมให้คนเยาวชนในประเทศไทยของเราได้เรียนรู้ภาษาเพื่อนบ้านเพื่อเตรียมตัวที่จะเปิดรับอาเซียนในอนาคต
ครับ อ๋อ ครับ
ส่วนหนึ่งก็จะช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากจังหวัดชายแดนภาคใต้
อืม
โดยเฉพาะในเรื่องของพระศาสนาเพื่อให้ทำให้มีการจรรโลงหรือมีการรักษาไว้ซึ่งความมั่นคงทางจิตใจ
ครับ ครับ อือหือแล้วพิธีในการ ทำวัตถุมงคลนี้จะมีวันไหนอย่างไรครับ
วันเสาร์ที่ 25 มิถุนายนนี้
ครับ
เวลาประมาณ 16 นาฬิกาก็จะมีพิธีใหญ่ๆ 2 พิธีคือ
ครับ
พิธีบำเพ็ญ ทักษิณานุปทานในโบสถ์
อืม
โดยอาราธนานิมนต์ พระสงฆ์พระเถระเนี่ยของวัดอินทาราม
ครับ
มาเจริญพระพุทธมนต์แล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับ สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีแล้วก็พิธีพุทธาเทวาภิเษกในบริเวณลานสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีที่บริเวณลานริมแม่น้ำ
ครับ
ที่วัดอินทาราม
ครับ
ก็จะทำสองพิธีใหญ่ๆด้วยกันก็จะเสร็จประมาณสัก6 ทุ่มกว่าๆในวันเสาร์นั้น
ครับ เริ่มตั้งแต่ 16 นาฬิกานะฮะวันเสาร์ที่
ครับ
25 มิถุนายนนี้แต่อย่างที่คุณเป้บอกไว้ว่าผู้ที่ไปร่วมงานนะครับจะได้มีวัตถุมงคลที่จะมอบให้ด้วยใช่ไหมครับ
ครับท่านเจ้าคุณธงชัยท่านทรงท่านเมตตา
นี่นะฮะ
ครับ
เป็นประธานฝ่ายสงฆ์
ครับ
และก็มีเถระพระเถระอีก10รูป
อืม
ซึ่งเป็นพระเถระชั้นผู้ใหญ่ในบ้านเมืองของเราแล้วก็จะปลุกเสกพระยันต์ซึ่งเป็นยันที่เป็นมงคลโดยใช้
อ๋อ
เลขยันเนี่ยหรือว่าตัวอักษรเนี่ยในสมัยพระเจ้ากรุงธนบุรีเนี่ย
ครับ ครับ
มาพิมพ์ลงไปแล้วก็มีตราสัญลักษณ์พระเจ้ากรุงธนบุรีเนี่ยท่านเกิดวันอาทิตย์
ครับ
ก็เอาเราสีแดงซึ่งเป็นสีหลักของปีสีประจำวันเกิดและท่านเกิดปีขาน
อืม
ก็เป็นปีเสือแล้วก็ท่าน ทรงพระราชสมภพเมื่อวันที่ 17 เมษาย
ครับ
น 2277 ท่านเราก็เลยรวบรวมเลขยันต์ต่างๆ
ครับ
ตัวมงคลต่างๆเข้ามารวมไว้ในพระยันต์เดียวกัน
อ๋อ
โดย
ครับ
ได้รับความเมตตาจากเจ้าคุณธงชัยมาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ให้
โอ้เป็นผ้ายันที่จะได้รับกันนะครับในวันนั้น
ครับ นะฮะอาจารย์คฑาเหรอฮะ
ครับ
ครับ
พูดถึงผลบุญที่เราได้ไปร่วมสร้างในครั้งนี้ครับ
เราต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าจริงๆแล้วไม่เพียงแต่เฉพาะข้าราชการทหารตำรวจเท่านั้นนะครับเพราะว่าอย่างที่ท่านได้บอกไว้นะครับว่า
ครับ
คนไทยทั้งหมดนะครับก็ได้พึ่งพระบรมโพธิสมภารของท่าน
อืม
และพระเดชานุภาพของท่านเนี่ย
ครับ
เป็นที่เลื่องลือ
ครับ
เรียกว่าราชอาณาจักรสยามกรุงธนบุรีศรีมหาสมุทรในแผ่นดินของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีนั้นกว้างใหญ่มาก
อืม อืม
นะฮะเข้าไปจนถึงไซบุรีกันตันปริตเพราะฉะนั้นตรงนี้นี่เองนะครับอยากให้ทุกท่านคือประชาชนชาวไทยประสงค์นิกรชาวไทย
อืม ครับ ครับ
ในร่มพระบรมโพธิสมภารของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีได้มีส่วนร่วมด้วย
ครับ ครับ
ในการไปพิธีพุทธาภิเษกครั้งนี้เพราะว่าตัวของพระองค์ท่านนั้นนะครับต้องบอกว่าในตลอดพระชนชีพนะครับก็
อืม ครับ ครับ
ทำนุบำรุงพระศาสนา
อืม
มาโดยตลอดนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยคือการที่เราได้บูชานะครับจะเป็นยันก็ดี
ครับ ครับ ครับ
จะเป็นพระกิ่งก็ดี
ครับ
นะครับจะเป็นเหรียญก็ดี
ครับ
หรือจะเป็นธงก็ดีนะครับก็จะเป็นการระลึกนึกถึง
อืม อืม
นะครับพระคุณอันยิ่งใหญ่ ของพระองค์ท่านและทำให้เรานั้นรักในแผ่นดิน
ครับ
สิ่งที่ผมเห็นได้ที่สุด การเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งอำนาจบารมีความรุ่งเรือง
อืม อืม
และเรื่องของที่ดิน
ครับ
อสังหาริมทรัพย์การค้าขายอันนี้เป็นบารมี
อืม
ที่เกิดขึ้นในสมัยกรุงธนบุรีศรีมหาสมุทร
ครับ
ในครั้งที่สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีนั้นทรงปกปักรักษา
ครับ
ซึ่งตรงนี้ผมมองว่าก็จะเป็นปณิธาน
ครับ
อันยิ่งใหญ่
ครับ
สมกับที่ได้มีไว้อันตัวพ่อชื่อว่าพระยาตาก
ครับ
คนทุกข์ยากกู้ชาติพระศาสนา
อืม
ถวายแผ่นดินให้เป็นพุทธบูชาแด่พระศาสดาสมณะพุทธโคดมผมคิดว่าอยากให้คุณผู้ชมทุกท่านครอบครัวคุยข่าวทุกท่านได้ร่วมในพิธีนี้กันมากๆเพื่อความเป็นสิริมงคล
ครับ ครับ ครับ
ครับแล้วก็ท่านพลโทอัคระได้บอกไว้พวกเราทุกคนเนี่ยมี
ครับ
องค์สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีอยู่ในใจของพวกเราอยู่แล้วใช่ไหมครับท่านครับ
อืม
ครับผม
นะครับเห็นท่านบอกด้วยผมก็เพิ่งทราบมานะครับเนี่ยฮะท่านโชว์ให้เราดูเลย
ว่าไงครับอาจารย์ ฮะ
นี่
วันนี้แบงค์ร้อยในกระเป๋าของ
อ๋อ ทุกท่าน
คนไทยทุกคน
ครับ
หรือแม้ชาวต่างประเทศก็มีรูปของพระองค์ท่านอยู่
อืม
นี่คือพระเกียรติคุณของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี
ครับ
ที่จะแพร่ขจรกระจายไปทั่วโลก
ครับ
แล้วก็คุณงามความดีของพระองค์นั้นก็จะอยู่ในใจของพี่น้องประชาชนชาวไทย
นะครับ
ผมอยากจะสรุปว่า ถ้าพี่น้องประชาชนชาวไทยรำลึกถึง วีรกรรมรำลึกถึงพระคุณของ บูรพมหากษัตริย์
ครับ
เราจะยึดมั่นในความรักความสามัคคีและเราก็จะไม่ประสบปัญหาของความแตกแยกเราก็จะเป็นไทยเดียวที่มี
นะครับ
ความมั่นคงและก็ความยิ่งใหญ่ในภูมิภาคนี้ครับ
ครับเสาร์ที่
ครับผม
25 มิถุนายนนี้ณวัดอินทรารามวรวิหารนะครับผมไปร่วมพิธีกันได้
4 โมงเย็น
4 โมงเย็น
ครับ
ครับวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ
เอาละครับเราจะพักกันสักครู่หนึ่งก่อนครับช่วงนี้
ในคุยข่าว10 โมง
คุยคดีตีข่าว
สวัสดีครับอาจารย์ประมาณครับ
สวัสดีครับนางเอกครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ช่วง คุยคดี ตีข่าว
นี่นะครับฝากข้อความ
ครับ
SMS 4155556 ครับ
ครับและถ้า ขี้เกียจพิมพ์นะครับฝากข้อความเสียงเลยครับ
พูดเลย
พูดไปเลยครับดอกจัน336056ครับ
ครับ มาที่ SMS กันบ้างดีกว่าครับอาจารย์
ว่าไงครับ
ผมเป็นคนต่างด้าวอยากทราบว่า
อ๋อต่างดาวเฮ้ยต่างดาวมาจากดาวไหน
ดาวมีไม่โทรอาจารย์นะ
อ๋อต่างดาว อ๋อต่างดาว
อยากทราบว่าจะเข้ามาประเทศไทยถูกต้องตามกฎหมายผมมีสิทธิ์ทำใบขับขี่ได้หรือเปล่า
ใบขับขี่ถ้าเขากำหนดไว้สำหรับเป็นคนสัญชาติไทย
ก็ต้อง
มันก็ ทำใบขับขี่ไม่ได้
ไม่ได้นะครับ
นะครับแต่พอเราเปิด AEC แล้วเปิดโอกาสว่าประเทศคุณให้คนไทยผมเนี่ยไปทำใบขับขี่ผมก็ต้องเปิดประเทศให้คุณประเทศคุณอ่ะคนของคุณอ่ะมาทำใบขับขี่ประเทศผม
เพื่อความยุติธรรม
เป็นความร่วมมือปกติแล้วเนี่ยปกติเราจะขับรถข้ามประเทศอ่ะ
ความร่วมมือ
ใช้ใบขับขี่สากล
ใช่
ไปขี่นี่ใช้ในประเทศนี้ประเทศนี้ขับขี่สากลอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามาทำใบขับขี่ของประเทศไทยเลยก็ต้องดูก่อนว่าเงื่อนไขประเทศคุณเนี่ย
ใช้ได้ ครับ
ให้คนไทยผมมาทำใบขับขี่ไหม
ให้มา
ใช่ มันต้องแก้ไขกฎหมายไงเพราะคนจะทำใบขับขี่ต้องมีสัญชาติไทยก่อนอะ
ครับ นะครับต่อไปครับมีบุตรหนึ่งคน พ่อตายเราจะมีสิทธิ์ในมรดกไหม
มีบุตรหนึ่งคน
นะ
พ่อตาย ก็แสดงว่าเราคือไอ้หนึ่งคนนั้นใช่ไหมล่ะถูกเปล่า
นั่นน่ะสิ
มีบุตรหนึ่งคน
มีบุตรหนึ่งคนพ่อตาย
พ่อตาย
เราจะมีสิทธิ์ในมรดกไหมคะ
ก็แปลว่าเราคือไอ้บุตรหนึ่งคนนั่นแหละ
อ๋อ
พ่อตายมรดกก็ตกกับลูกแหละครับมันก็อยู่แล้วพ่อตายเนี่ยพ่อเราตายมรดกก็ตกอยู่กับลูกปู่กับย่าแค่นั้นเอง
แค่นั้น
นะพี่น้องพ่อ
มีสิทธิ์อยู่แล้ว
ยังไม่มีสิทธิ์
ต้องเป็นลูกหรือไม่ก็พ่อแม่
ปู่กับย่า
ของพ่อ
บอกก็คือปู่กับย่าเราไง
นะครับ
เอา
เอาละครับ
ไอ้เรื่องต่อไปนะครับ
คนที่เคยมีคดีครอบครองยาเสพติดครับแต่ศาลตัดสินปรับคดีได้จบไปแล้วนะ
ศาลตัดสิน
สามารถทำงานเกี่ยวกับข้าราชการบ้างได้ไหม พอจะมีสิทธิ์ไหม
ก็
อยู่ยังคน
ต้องคดียาเสพติด
ไม่มีสิทธิ์
ต้องโทษจำคุกตามคำพิพากษาเวลาปกติคุณสมบัติของข้าราชการเนี่ย
ต้อง
ไม่เคยต้องโทษจำคุกตามคำพิพากษา
อืม
เว้นแต่คดีที่กระทำโดยประมาทละหุโทษคือประมาทแบบขับรถไปชนเขาตาย
อืม
แล้วติดคุกนี่เขาไม่ว่าเพราะว่าถือว่ามันอาจจะขาดความระมัดระวัง
อ๋อ อ่า แต่นี่เคยครอบครองยาเสพติด
หรือคดีละหุโทษ
อืม
คดีเล็กๆน้อยๆอันนี้เขาไม่ว่านะครับแต่พวกคดี
เล็กๆนะ แล้วครอบครองยาเสพติดไม่เล็กน้อยอาจารย์
ไม่ยาเสพติดเล็กน้อยนะครับ <laughs> คุณละเป็นนำเข้าจำหน่ายผลิตคุณประหารเลยอ่ะ
โอ้ยนะ
ถึงขั้นประหารแหละ
ไม่เล็กน้อยไม่เล็กน้อย
มันไม่เล็กน้อยนะครับเพราะปัญหาคือคดียาเสพติดเป็นค่อนข้าง
อืม อืม
ที่เป็นที่รังเกียจไม่ว่าจะของราชการหรือของเอกชนแต่ถ้า
อืม อืม
ไม่มีเงื่อนไข
ครับ
คุณสมบัติของผู้ที่สมัครก็ดูนะครับว่า คุณสมบัติว่าไง
ว่าอย่างไรบ้าง
เขาบอกไม่เคยต้องโทษจำคุกตามคำพิพากษา
อืม
เว้นแต่ความผิดที่กระทำโดยประมาทหรือละหุโทษอย่างนี้คุณก็
เอาก็มาบอกได้
หมดสิทธิ์หมดคุณสมบัติ
ผมก็มาบอกได้ไงอาจารย์โอ้ยวันนั้นผมประมาทไป มียาเสพติดครอบครอง
ปกติครอบครองยาเสพติดโดยประมาทเนี่ย
ไม่มี
มันไม่มีข้อหานี้
ไม่มี
มันมีแต่เจตนาจะครอบครองเลย
มีตั้งใจอย่างเดียวแหละตั้งใจสุดๆเลยนะหมดเวลาครับอาจารย์ครับเดี๋ยวฝากนิดนึงฝากนิดนึง
อ้าวเว้ย ครับท่านผู้ชมนะครับ
แฟนเพจ
ท่านผู้ชมที่ชอบปัญหาข้อกฎหมายนะครับเข้าไป
ครับ
Facebook
Facebook
แล้วก็ไป search พิมพ์คำว่าประมาณละวักแล้วก็ว่านะครับเป็นแฟนเพจเป็นแฟนเพจที่ผมตั้งขึ้นมานะครับ
ครับ นี่
สำหรับคุยกับท่านผู้ชมครับ
นี่อยู่ซ้ายมือของอาจารย์เห็นไหม นี่
พอเข้าไปซับเจอนี่เลยการ์ตูนรูปหล่อใส่แว่นเน็กไทสีส้ม
โอ เล่นหนูนิดนึง
เนี่ยเข้าไปกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับ
นะครับไปดูกันได้นะครับขอบคุณอาจารย์นะครับวันนี้ครับขอบคุณครับพักสักครู่ครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ได้คุยข่าว10 โมง ได้คุยข่าว10 โมง
บ่เคยคุ้มค่า นักเรียนม.ปลายจากภาคอีสานกลายเป็นแรง
นะครับพี่นัทนะครับกำลังแจกปากกาฟรีนะครับใครที่อยากได้ปากกานะครับ สามารถมารับกับพี่นัทของเราได้นะครับ
และตอนนี้นะครับแล้วก็พาคุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยมาอยู่กันที่งานนี้เลยครับ งาน Healthcare 2016 สร้างสุขผู้สูงวัยนะครับผมซึ่งงานนี้เนี่ยก็จัดขึ้นที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นั่นเองครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันอาทิตย์ที่ 19 นี้นะครับผมเป็นงานที่รวบรวมเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพทั้งหมดเลยนะครับสำหรับโปรโมชั่นภายในงานนี้นะครับคีราคีรากล่องใหญ่ 30 แคปซูลซื้อ 3 กล่องรับไปเลยอีก 1 กล่องครับ กล่องเล็กเช่นเดียวกันนะครับ 10 แคปซูล ซื้อ 3 กล่องแถมฟรีอีก 1 กล่องเหมือนกันนะครับผมต้องบอกว่าโปรโมชั่นที่ภายในงานเนี่ยลดมากกว่า 50%เลย ถ้าเกิดใครที่มางานนี้เนี่ยต้องบอกว่าอย่าลืมมาชมบูธของเรานะครับ B33 คิราคิราเจอกับผมได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ก็มีจนถึงวันที่ 19 นี้นะครับ ยังไงมาเจอกันแล้วกันนะครับ
สำหรับแฟนคลับอาจารย์คฑาพรุ่งนี้ไปพบกับอาจารย์คฑาได้นะครับที่ตลาดคลองพดุงกรุงเกษมนะฮะ9
ครับ
วันต้องห้ามพลาดแต่ว่าอาจารย์เนี่ยจะไปทอล์กโชว์ในวันพรุ่งนี้นะครับย้ำอีกครั้งตั้งแต่บ่ายโมงจนถึงบ่ายสองนะฮะที่ตลาดคลองพดุงกรุงเกษมครับ
ครับ ครับ ครับเอาละครับส่วนวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับแต่งหน้านะครับด้วยแม็กและลาแมรวมไปถึงผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมนะครับโดยโบโตเบเน่ครับ
ครับภาพท้ายรายการนะครับมีการแสดงเป็นการจัดนิทรรศการของรถโบราณนะฮะจะสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวเราไปชมภาพพร้อมกันเลยนะครับวันนี้ผมและดีเจเอกลาเลยนะฮะพบกันใหม่วันจันทร์สวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
10 โมงเช้ามาฟังมาฟัง ฉันเล่าเรื่องราว10 โมงเช้ามาดูมาดู รับรู้เรื่องข่าว ไม่ว่าเช้า ไม่ว่าสาย ไม่ว่าค่ำหรือบ่าย ครบทุกรสทุกเรื่องทีเดียว ไม่ว่าคุณจะเป็นใครยินดีจะพูดคุยกัน ได้คุยข่าว10 โมง ได้คุยข่าว10 โมง